อ่าทุกคนตอนนี้ก็ค่ำละ บนมีก็มามาได้ไปไปก้านมาโอ้ได้ไปเย็นใหญ่ อ่ะตอนนี้ก็ไปหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลย อาการหาเยื่องก่อน หาไปเป็นหมูแล้วทุกคน ไป นี่ทุกคน เยอะ อ่ะเขา อ่าทุกคนตอนนี้ก็ค่ำละ บนมีก็มามาได้ไปไปก้านมาโอ้ได้ไปเย็นใหญ่ โอ้ทุกคนไปเย็นใหญ่ไปเย็นใหญ่ โอ้ มาเนาะมีเนาะ ไปเย็นกบ กบสองตัว อ่ะตอนนี้ก็ไปหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลย อาการหาเยื่องก่อน มาที่เป็นหมูแล้วทุกคน ไปไป ไปไป มาแล้วทุกคนมาแล้ว เข้าดงเลยทุกคนเข้าดงเลย สงสัยจะไม่เห็นทุกคน ผมไม่หนูอาจจะไม่เห็นนะ ทุกคนทุกคน ไป โอ้ยปะแล้วทุกคน ไหลมาไกลเติบ ปะแล้ว อ่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาฮอดเถง มาไลฟ์ก็จะบ่ฮู้ไลฟ์ยังคนบ่เห็นโตสงสัยจะแม่นเห็นนะทุกคน นี่ไดหาการป่าได้ยัง
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้หมานเนาะ ขอใหญ่ก็ได้ โอ้ขอใหญ่ถือเบ็ดบ่ครับ
นี่ไง
นี่เงา โอ้สีมือแล้วนะ พายแม่น้ำมันน่ะ คุณก็แล้วนะตาย โอ้มันมีแต่อาการละมานเด้อมีประคอ เออโอ้ โอ้ปลาปลายีนใหญ่เติบทุกคน เข่ง นี่ทุกคนไปการกันนี่ได้อันนี้แหละได้เฮ็ดชิ้นใหญ่ เฮ็ดลิ้นจื้อบ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดชิ้นลิ้นจื้อจื้อดำดอกงามทุกคนนะแต่ว่าเป็นราคาอยู่นะ ประมาณโล โลเช้าพันนั่นแหละ ประมาณได้อยู่ดอกสิบพันทุกคนนะสิบพันกีบ นะตอนนี้ก็นึ่งข้าวก่อนทุกคน โอ้ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนข้าวกับมาไว้หลายเติบทุกคน เพราะว่ามาเนี่ย คนก็มาเพิ่มอีกผู้นึง
ปลาที่เบ็ดแล้วมัน นิ่งนะ นิ่งใส่ เอาไปละมา
หาที่เด้อ
โอ้ เรื่องที่เบ็ดเลย ไปกินหน้าไอ้เรื่องโอ้ย โอ้ยมันจะกินเบ็ดเนี่ยไปเลยมา
เสียข้าวก่อนทุกคน โอ้ สุกแล้วคนสุกแล้ว
มีเขาวะ
เยอะ
ยังหิว
เออ มันหิว ได้บ่
โอ้ยเดี๋ยวจะหมกห้อย
ได้หอยเนาะ นะหอยกระเซบกัน
เอ้าเล็ดตัวนี้ตายเลยโอ้นี่ก็แมน
ฮะ
ที่ก็มี
อืม สายแล้ว
นี่เติบอยู่ตัวคอ เอียนติเวทบ่
นี่หน้ายิ่ง
เออ เอ้าบ่เห็นเห็นเห็นซำนี้แหละตัวนึง เดี๋ยวมันอยู่นอกฝนกำลังย่องออกไปมันไปสับ
ไปได้ได้
ปลาดุกก็เห็น
ผมดู
ปลาดุกก็เห็น
พยายามเบ็ด
นี่เห็นลอย
น้ำมันเข้าแล้ว
ลงไปทางไหน มาเกี่ยวมาแต่พูดไปพูดต่อ
พยายามเบ็ดเข้า
เจ็ดกิโล โอ้ยยังไม่อยากให้เอ้า โอ้เห็ดสี
เออ ไล่ไป มาไล่ไปแบบนี้กินเอ้า กินดอกใหญ่จริง
แกเลยที่
แก่แล้ว
เออ ต้องเรา
มานี่บ่หำ
ไปเลย
อยู่หน้าบ่
อืม
เวทไปดื้อ
เฮ้ยคืออีกคนนึง
โอ้ได้อีกแล้ว
ตัวนึง
ยังไม่ได้เอา
ตะลาว โอ้มันก็ไปเลย
อันไหน
ว่าปว่าเบ็ดมันไม่เอา
ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวเอาคลิปก่อน
ยังบ่เอา
อืม
โอ้หมอหำ บายผู้เดียวปาโต้ ถึงคู่ มาแห่งเลย เอายังบ่มานมื้อนี้ถือว่าบ่มานละ
เอา
นี่จริงๆก็แม่นอีกตาย
เข้ากับเต็มติ๊บอยากกิน อืม
ตัวใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้อง
นกก็มีปิ้งนกก็มี
ต้องสามตัวเอียนกับบักใหญ่
นี่อันนี้นกทุกคนปิ้งนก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  นกอะนะ นกเขา
มันเป็นนกเห่า
ปานอยู่ได้ทั้งปลาคอปลาหลายอย่าง ปลาคอใหญ่ ปลาเย็นถืออยู่ยังไปเอาปลาอยู่บ่ฮัม ไปเอาปลาเบ็ดอี โอ้ไป ไปเอาปลาเบ็ดอีถืออยู่ตำน้ำพุ่น มานมานมาน อ่ะเขาชุกกับปิ้งปลาทุกคนเลย ปิ้งปลา อ่าสุกแล้วทุกคน อ่ะกินมากิน เอ้า นี่จะกระตุกเนาะ เอามามาปอตโน
เอาเอาเด้อเอาเด้อ
กระจกอยู่ถึงปลาวะ
อ๋อ เคาะเคาะหำเคาะ จัง เจ้าตำแรกนี่หมดนี่นะ
อืม เดี๋ยวแรงอ่ะ
อืม
ลงไว้
อ่ะพี่น้องมากินข้าวกินข้าว ข้าวแรง อ่าปิ้งปลากับปิ้งนกนะทุกคนนะ
ปลานี่มันเนาะ
มันแหละ ยำนี้มันแหละ
เอาปุ๊กปลา
อืม อืม ปิ้งปลาคออืม
โอ้ปลาเนาะเอาคือเบ็ดเอาแล้ว ปลาเห็น มันคือทึกอะไรเนาะไปทางนึงครับ ถึงเลยไง ถูก เห็นเห็นเรื่องเราเห็นปีนเล่าเล่าไป
ฮะ แม่มันหลุดกัน
โอ้ มันดูเลยเคนตายเขียน มันอยู่เขียนมันเบ็ด เขียนยังไง ไม่ที่ไม่รู้มันเป็นเล็ก
โอ้บุญนี่หากินมานเว้ย
ถ้ามันได้เลยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ได้
เฮานี่ก็แทงอันยิงอันนี้บ่ปานใดคันเบ็ดเออ พอได้ เมื่อคืนนี้มันเหงื่อบ่ดีซื่อ เฮาบ่มักบ่มักเหงื่อขี้กระเดือนนี่
อืม เยอะเว้ยบางที
มันเบิดไว เสียบพอข้าวปลาน้อยมันกิน
อืม แม่นล่ะ
ปลาน้อยหอยหอยรับสาบรับสาบอยู่ สองสามโตผมกินเบ็ดลังเดียวกัน เสือเบ็ดนี่เข้าไปใน หอยเลย
เออ
อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มทุกคนเลยพักผ่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วนะคนขอขอบเจอขอขอบพระคุณพี่น้องที่ให้รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจะรู้นี่ก็ให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงทุกคน บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย